มังกรในวัฒนธรรมเอเชียเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความโชคดีและความเป็นอมตะ มังกรไม่ได้เป็นแค่สัตว์ในตำนานแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งในความเชื่อและประวัติศาสตร์ของประเทศต่างๆในเอเชีย ในจีนมังกรถือเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิและความมั่งคั่ง มันมักจะปรากฏในงานศิลปะและการออกแบบที่ยิ่งใหญ่ ผู้คนเชื่อว่ามังกรมีอำนาจในการควบคุมธรรมชาติ มันสามารถเรียกฝนและควบคุมลมได้ ไม่เพียงแต่ในจีนแต่ในหลายประเทศเอเชียมังกรยังถือเป็นสิ่งที่มีพลัง ในญี่ปุ่นมังกรมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับมังกรจีนแต่มีความแตกต่างในลักษณะการแสดงออก ในเกาหลีมังกรก็เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความเป็นผู้นำ มังกรในเอเชียมักจะมีความสัมพันธ์กับน้ำโดยเฉพาะในตำนานของจีนมังกรมักจะอาศัยอยู่ในทะเลหรือแม่น้ำ ความเชื่อนี้เกี่ยวข้องกับการที่มังกรสามารถควบคุมการไหลของน้ำและทิศทางของลม นอกจากนี้มังกรยังเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง การเกิดใหม่และการเติบโตในชีวิต ตำนานของมังกรเหล่านี้ได้หล่อหลอมวิถีชีวิตและความเชื่อในหลายยุคหลายสมัย ในบางพื้นที่ของเอเชียมังกรยังถูกมองว่าเป็นผู้คุ้มครอง และเป็นผู้ที่สามารถรักษาความสงบและความเป็นระเบียบในสังคม มังกรไม่เพียงแต่เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายลึกซึ้งต่อความเชื่อและวิถีชีวิตของผู้คนในเอเชีย วันนี้มังกรยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่ได้รับความเคารพและมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมเอเชีย มันยืนยาวและยังคงมีอิทธิพลอย่างมากในยุคปัจจุบัน มังกรแห่งเอเชียจึงไม่ใช่แค่สัตว์ในตำนาน แต่เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมมานานกว่าพันปี